ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ค่ะ วันนี้พบกับช่องพายภูทรายน้องเนเปียนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจช่องเล็กๆช่องนี้นะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เอ่อ เราก็มาถึง เอ่อ อำเภอเมืองขอนแก่นแล้วนะคะ หลังจาก เอ่อ แห่งานพัด เอ่อ งานพัดยศเสร็จยกฉัตรเสร็จเมื่อเช้านะคะ แล้วก็ ช้างขึ้นรถแล้วก็เดินทาง ก็เดินทางมาที่อำเภอเมืองขอนแก่นนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่สถานที่ถ่ายทำนะคะ กองถ่าย กองถ่ายภาพยนตร์เรื่อง นายฮ้อยเลือดอีสานนะคะ
ครับคือของจางเลยเนาะ จันเพ็ญครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็ อยู่ที่บริเวณที่ถ่ายทำนะคะ เนี่ยกำลังสร้างนะคะ
ครับพังครับพัง
ได้ยินว่า
ไฟกำลังมาครับผม
ได้ถ่ายถ่ายถ่ายทำไปได้ ครึ่งเรื่องแล้วนะคะ เดี๋ยวไม่รู้ว่าวันนี้เขาจะมีถ่ายทำอะไรอีกหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันอีกทีนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เอ่อกำลังรอเข้าฉากนะคะ เตรียมตัวเสร็จแล้วนะคะ ตาจันเพนยายคำแสนนะคะ ควานเออควานยุทธนะคะ
ครับ
อาบน้ำให้ช้างเสร็จเรียบร้อย อันนี้รับบทควานช้างนะคะ
น้องไฟ
ตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายเรานะคะ
น้องไฟจะเป็นตะตะปุ่นตายาช้าง
พระอาทิตย์แสงกำลังจะตกแล้วนะคะ แล้วเราต้อง ต้องรีบรีบถ่ายเอาแสงนะคะ ตอนนี้นะคะ
เอาไว้เห็นโยนมาไหน ประมาณกี่ก่อน ตะปุ่นตาช้างนะยง เอาอะไรย่างไกลลองบอก
เดี๋ยว ไปไปดูตาป้าจันเพญก่อนเป็นยังไง ซื้อยามาแล้วยังไม่ได้ทาให้เลย โอ้น้ำตาไหลยังไม่หยุดนะคะ
เสียหลายพูดเสียน้อย มีลำสองลำก็หลาย
อ๋อ
มันหนึ่งเนาะ
ซื้อยาหยอดตามาแล้ว เดี๋ยวถ่ายเสร็จจะหยอดตาให้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้หมอมาดูไปถึงโครงการ ให้หมอไปขอยากับหมอมาล้างตานะคะ
นั่นครับสุดท้ายคือเลยแอบไปหา
นะคะ สถานที่นะคะ เหมือนสมัยแต่ก่อนสมจริงมากเลยนะคะ มีขาเกวียนมี
เด็กๆอยู่ฝั่งนี้นะลูก
มีอะไรบ้างอะ
เน็ตเน็ตเน็ต เดี๋ยวให้ พี่เขาเขา
มีที่เขาเรียกอะไร ที่ทำ ผ้าสโลงนะคะ ที่เขาเรียกหูกต่ำผ้าสโลงหรือเปล่า ผ้าขาวม้าเราอะไรประมาณนี้นะคะ กำลังเตรียมสถานที่ ใกล้แล้วนะคะ ใกล้จะถึงเวลาถ่ายแล้วนะคะ
ต้องพายภาษาน้องเนเปียนะครับ มาด้วยกันนะครับ มาสองเชือกนะครับ
ค่ะช่องพ่อใหญ่สีทับไทยนะคะ ต่างคนต่างถ่ายมาขยับมาขยับมา <laughs> เดี๋ยวเราจะเข้ากล้องกับเขานั่นน่ะ
เดี๋ยว บางอันนี้ บรรทายหรอบัด
กำลังกำลังหาแสงหาอย่าง บรรยากาศแสงกำลังได้เลยตอนนี้เนาะ
แม่น
นะคะ แสงกำลังได้เลยนะคะพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะ
คันว่าตอนนี้ก็ตอนเช้าเนาะเช้านั่นนะครับ
แมนกับกับพระอาทิตย์ขึ้น
อันนี้
อันนี้เรายุ้งฉางยุ้งฉางข้าวนะคะเนี่ย
ทิศตะวันตก สวยมากนะครับ
เนี่ยสถสถานที่ตรงนี้นะคะเขาจะทำเป็นวัดเป็นอุโบสถหมดเลยนะคะ เนี่ยกำลังเตรียมสถานที่นะคะ ภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ ไปถ่ายหลายที่มากเลยนะคะทั้งบุรีรัมย์ทั้งเอ่อมหาสารคามสกลนครอุดรธานีนะคะ แล้วก็ที่นี่ด้วยนะคะขอนแก่นนะคะ โอ้โอ้ เขาเข้าบังกล่องคนบอนี่คนกำลังใส่แสงใส่เงี้ย โอ้บรรยากาศพระอาทิตย์กำลังตกดินกำลังสวยนะคะ บ้านหลังนั้นก็กำลังจะสร้างนะคะ สร้างเป็นบ้านถ่ายทำละครนะคะ ดูแสงนะคะ สวยมากเลยค่ะ
โบราณ หาดูยากนะครับตรงนี้ครับ ไม่มีแล้วนะครับ ไม่มีเลยนะครับ
เดี๋ยวเย็น เย็นนี้นะคะ เราจะพากันนอนกลางเต็นท์นะคะ ดูหนังกลางแปลงนะคะ หลังจากถ่ายเสร็จนะคะ จะกางเต็นท์นอนอยู่ใกล้ๆบ้านบ้านบ้านเก่านะคะ ดูบรรยากาศนะคะ พรุ่งนี้ก็จะเดินทางกลับแล้วนะคะ หลังจากถ่ายเสร็จแล้วก็นอนต่อหนึ่งคืนแล้วก็เดินทางกลับพรุ่งนี้นะคะ
สวยงามมากทุ่งนาก็
พรุ่งนี้เช้า
อันนี้ก็เป็นทาง ไร่หญ้านะครับ
เขาเขาต้องออกไปทางใดบนนี้ย่านไปอันถืออยู่ในกล่องเพิ่นวะ เขาก็หาฉากบ่พอจักเทื่อพี่มาพี่มาปามมา
แป๊บนึง เสียงพร้อมไหม
เราบรรยายไม่ได้
พร้อม
บรรยากาศกำลังได้เลย
Action ครับ เบังเหลียวบังเงินยิ้มแบบข้ามทางนะไม่ได้อ
ฮะ
อยู่กับเหลียวบังน้ำเพลินน้ำ
เขาไม่ทำแบบนี้ไงมันไม่
เฮ้ยพี่พี่ต้องพูดเลยโอ้ขอบขอบใจหลายเด้ออีหลาบ่
สมัยก่อนมันไม่มีแบบนี้ไง
เออโอ้ยกล้วยงามเนาะ
โอ้กล้วยงามเนาะขอบใจหลายเด้ออีหลาบ่
<laughs> ฉันว่าแล้วจะไม่
ใจได้คำ
เน็ตเน็ตไม่เอาบ๊ายบายนะ
สมัยก่อนไม่มีบายบายไง
ไอ้ตัวก็มาจูบทรงพร้อม ได้ ไปใส่มาเอ้ย
ว่าได้ใส่น้ออ้ายก็ว่า ก็ว่าโอ้ยกล้วยงามเนาะขอบใจหลายๆเด้อนะ
อ้าวเขาถามเจ้าสิไปว่าก็บอกว่ามาแต่อาบน้ำมาแต่พาสั่งไปกินยา
พระสร้างมาแตะห่วยพุ่นละ
เออ
พระสร้างมาแตะห่วยพุ่นน่ะ
พระสร้างมาแต่ห่วย
<laughs> อันนี้คือเขาเรียกฉากอะไรนะพี่
มันเป็นฉากไอ้ improvise ครับก็คือมันมันเกิดขึ้นฉับพลันในบท
อ๋อค่ะฉากฉับพลันนะคะภาษาไทยเรานะคะ
คือในในบทจะไม่มีแต่ว่าเขาจะใส่เข้าไปแทรกเข้าไป
ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับ พร้อมไหม พร้อม action Cut
ขอบคุณนะคะ
นี่ครับ
สวดสวด
ต่อไปด้านหลังด้วยครับเดี๋ยวจะ
กำลังใจนะคะอู้มามาแล้ว
อย่ามาหอคนเจ็บอันนี้
ผู้ใดปล่อยหมามาไอ้ หมามันเป็นอย่าง
จะบอกว่าเราทัก
ว่าแต่ว่าทักเฮ็ดหยังน้อเนี่ย
คิดว่าคิดว่าแต่ว่ายางเขาบ้างสิมากกว่านะแต่ว่าสร้างยางสามยางยางอยู่หลังบ้านเขาบ้าง
มีฉากวิ่งว่าวด้วยนะคะ
ยางกลับไปทางเก่าเลยครับทางสร้างกับยางมาทางหลังบ้านเป็นสิไหม เอามุมวางได้ละ
ค่ะฉากนี้นะคะจะเป็นฉากวิ่งว่าวนะคะ ภาษาอีสานเอิ้นแลแลแลนว่าวนะคะ ก็มีสร้างยางพานนะจ๊ะ
ปลาคือไปตั้งกดตั้งกดตั้งเงี้ย
เออตั้งกดได้เฮียนดิ
ทิศทางขาวบ่พี่
ติดติดติดโยออกพี่โต้ง ว่าวห่อแบบใหญ่เลยเด้อจ้ะ คนวิ่งว่าวนะคะอยู่ไกลมากเลยนะคะ
ไม่เห็นครับ หรือว่าจะเห็นไม่รู้อ่ะตาไม่ดี
ว่าวนะครับคนเปิดว่าวอีกครับ โอ้ยเห็นหน้าไอ้ตายไอ้นี่เด้อ นะครับคน
โอ้ได้บรรยากาศมากเลยนะคะมีช้างแบบสมัยแต่ก่อนนะคะช้างเอาไว้ขนของขนอะไรนะคะ เวลา ชาวบ้านอพยพนะคะ ในตอน
ก่อนนะครับหยุดก่อนนะครับ เดี๋ยวมันมันฉากมันจะนั่น
เอาปิดหน้าต่างไว้ก่อนครับเดี๋ยวค่อยเปิด ถ้าเขาย่างมากค่อยเปิดเบื้องหน้า
เขาสิหูบอกว่าย่าง
พอพอสั่ง action แล้วนับถึงประมาณสิบวิค่อยเปิดเด้อ
อ่า
คนเดียว ไม่ใช่หมายถึงอันประตูนี่แม่อ๋อเปิดสองบานกันแล้วนะเจ้าเจ้าโพบ้างเนี่ยมันเห็น ถ้าบานเดียวมันก็ไม่สวยใช่ไหมนางแบบอ่ะ ห้างกับเปิดไป ห้างกับสามสี่ ให้สั่งงานก่อนเด้อเอาช้างเดิน ถือทำท่าจับเบาขยับหน้าขยับหลังนี่ลูก พร้อม
ช้างช้างตกใจนะคะ ค่ะก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะในการ ถ่ายฉากวิ่งว่าวนะคะเมื่อกี้นะคะ
หยุด
เมื่อกี้คำแสนตกใจนะคะ ค่ะ
อีกทีครับอีกทีครับ กลับไปอีกที
ค่ะค่ะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
อยู่ก่อน
ค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะก็ฝาก เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องพายบูไซน้องเนเปียกันด้วยนะคะ
มันตกใจกันธรรมดาธรรมชาติเนาะ